อาจารย์จุดธูปเลย
จุดธูป
แล้วเทียน
เทียนต่อในขันน้ำมนต์
อ๋อ จุ่มเลยนะ
จุ่มเลยครับ
นะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ การที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องสิริมงคลนะครับ จะต้องมีการบวงสรวงเทวดา หรือเทวาอารักษ์นะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานสิริมงคลนะครับ วันนี้กระผมได้รับเกียรติจากเจ้าภาพนะครับ คุณสมศรี พระเครื่อง ให้ทำหน้าที่สมมุติพราหมณ์นะครับ ผมเองก็ชื่ออาจารย์นพรัตน์ สายันทิพย์นะครับ อธิษฐานเอาแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่ปรารถนาก็ขอให้สำเร็จ เราเทวาผู้ที่อยู่ 16 วิมานเมืองแมน 15 ธรณีดินไม่แยกแคว้น ตลอดจน 14 บาดาล บัดนี้ถึงฤกษ์อันเป็นมงคล ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญ เปิดโลกธาตุ เปิด 24 ชั้น 21 ชั้นพรหม 16 วิมานเมืองแมน 15 ธรณีดินไม่แยกแคว้น 14 บาดาล ข้าพระเจ้าก็จะเปิด เปิดทั้งสามภพสามโลกา ขออัญเชิญท่านมา ณ กาลบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมิ